สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับนะครับกับการดูดวงรายปักษ์นะครับเป็นช่วงนำฤกษ์พอดีครับคลิปนำฤกษ์ของคนที่เกิดวันเสาร์นะครับก็หมายถึงว่าเป็นคลิปแรกนั่นเองนะครับกับการดูดวงรายปักษ์ตั้งใจการทำคลิปนี้นะครับเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับที่มีปัญหาเรื่องของความรักนะครับหลายๆคนก็โทรมาถามนะครับหรือทักเข้ามาสอบถามเรื่องของความรักปรึกษาปัญหาหัวใจนะครับซึ่งผมเองก็คงจะตอบไม่หวาดไม่ไหวนะครับก็เลยเอาเป็นว่าโอเคนะครับสำหรับหลายๆท่าน ที่ไม่พร้อมที่จะดูดวงแบบส่วนตัวจริงๆนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาดูคลิปนี้ได้นะครับเรื่องของความรักนะครับเป็นเรื่องของความรักล้วนๆนะครับความรักรายปักษ์ของคนที่เกิดวันเสาร์ในเดือนกุมภาพันธ์ตั้งแต่วันที่ 1-15 นะครับกุมภาพันธ์ 2562 นะครับคราวนี้หลายๆท่านนะครับ อาจจะดูประกอบไปด้วยนะครับกับดวงรายเดือนที่จะอัพเร็วๆนี้นะครับของเดือนกุมภาพันธ์นะครับเพื่อเป็นการประกอบกันไปนะครับ คนวันเสาร์นะครับมาดูกันเลยดีกว่าไพ่ใบแรก3เหรียญนะครับเป็นเรื่องของการคุยการ ถกเถียงกันนะครับนั่นหมายถึงว่า คนวันเสาร์นะในช่วงนี้นะครับอาจจะมีการที่จะต้อง เรียกว่าคิดตรึกตรองการร่วมมือการตัดสินใจนะครับไพ่ใบนี้จะเด่นในด้านของการเงินผมก็เลยมองว่าเป็นไปได้เหมือนกันว่าคนวันเสาร์หลายๆท่านนะครับในช่วงนี้นะคุณจะมีความรู้สึกเรื่องของการเงินมากกว่าอยากหาเงิน คิดที่จะทำเงินมากกว่าจะมามุ่งในเรื่องของความรักนะครับในช่วงวันที่ 1-15 เนี่ยผมมองว่าคุณจะไม่ได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ย โฟกัสในเรื่องของความรักมากนักนะครับคุณจะอาจจะเป็นเรื่องของการเงินการทำงานเสริมการหาธุรกิจนะครับแต่ถ้าในเรื่องของความรักคือการคุยกันนะครับหลายๆท่านอาจจะมีการได้พูดคุยกับคนรักนะครับมีการปรึกษาหารือกันมากกว่านะครับเรื่องของการวางแผนชีวิตนะครับเรื่องของการหาเงินนะครับมี1เหรียญขึ้นมานะครับความสัมพันธ์ในช่วงนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องของการหาเงินนะครับ หลายๆท่าน นะคนวันเสาร์นะครับจะเป็นเรื่องของการหาเงินซะมากกว่า หรือคุณอาจจะเป็นเรื่องของ ความบังเอิญนะที่ไม่ได้คาดคิด เช่นถ้าคนโสด คุณก็อาจจะได้เจอคนที่คุณไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่าเฮ้ยจะเป็นคนนี้เนี่ยที่เข้ามาจีบหรือเข้ามาคุยหรือกลายเป็นคนคุยกันได้นะครับ อาจจะมีการยับยับกันคุยกันนะที่ยิ่งถ้าเป็นคนโสดนะครับเรียกว่าจะมีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกให้ตัดสินใจนะครับจากไพ่3เหรียญนี่แหละจะมีคนเข้ามาให้เลือกแหละแล้วคราวนี้คุณอาจจะมีลูกฟุกอะหรือแบบใครสักคนที่โดนนะครับโดนตาโดนใจแต่ถ้ามีคู่อยู่แล้วเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องของการคิดที่จะทำเงินมากกว่าหลายๆคนนะครับอาจจะมองเรื่องของการลงมือทำอะไรใหม่ๆนะครับอาจจะมีการพูดคุยกันในเรื่องว่าเฮ้ยเราจะเอายังไงกันดีกับเรื่องของการหาเงินหรือการที่จะเสริมรายได้นะครับหลายๆท่านอาจจะ มีโครงการผุดขึ้นมาในหัว นะครับที่จะทำเงินนะครับอาชีพใหม่ๆงานเสริมใหม่ๆที่จะทำเงินได้มากกว่านะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คนวันเสาร์นะครับมีไพ่ Page of Cups ขึ้นมาอย่างนี้นะ เป็นไปได้หลายๆท่านนะครับจะมีเรื่องข่าวของเด็กเรื่องของความรักเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับยังไม่จริงจังนั่นก็หมายถึงว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่จริงจังกับความรักเท่าไหร่นักนะครับหลายๆท่านอาจจะแค่เพิ่งคบกันก็ได้นะครับหรือหลายๆท่านอาจจะมีข่าวเกี่ยวกับลูกก็ได้นะครับถ้าคบกันมานานแล้วก็จะมีเรื่องของลูกเรื่องของอะไรเข้ามาในที่ผ่านมานะครับซึ่งจะอาจจะทำให้รู้สึกว่า เครียดเหมือนกันนะครับเครียดกดดันเรื่องของลูกน้องบริวารเรื่องของลูกเรื่องของ คนที่อยู่ในอานัตเรานะครับในการดูแลของเรานะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของแฟนเรื่องของความรักก็อาจจะเป็นเรื่องของข่าวนะครับที่อาจจะทำให้รู้สึกว่าแบบไม่โอเคกับมันเท่าไหร่นะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับมีเรื่องทำให้สะกิดหัวใจนะครับคนรักนะครับในช่วงนี้นะเขาจะเป็นลักษณะของคนที่เหมือนอัศวินถ้วยนะครับก็คือเป็นคนที่ ไม่ค่อยแยแสกับอะไรอะนะทำตามหัวใจทำตามอารมณ์ซะมากกว่าคนรักของคุณในช่วงนี้นะครับเขาเรียกว่าเขาจะ แบบ ทำแต่ตามใจตัวเองอะหรือเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดอะไรเท่าไหร่นะครับคือไม่ค่อยคือขาดความรอบคอบอะครับปล่อยเนื้อปล่อยใจอะไรเงี้ยไม่ใช่ปล่อยตัวแต่มันลักษณะ ปล่อยให้หัวใจทำตามความต้องการหัวใจอะไรเงี้ยนะครับจะไม่ค่อยที่จะ มีการทำดำเนินชีวิตตามแบบแผนเท่าไหร่นะครับหรือใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลนะครับอารมณ์เขาจะแบบไปเรื่อยๆอะไม่มีแบบแผนไม่มีอะไรเลยนะครับแต่หลายๆท่านนะคนรักอาจจะยุ่งนะครับยุ่งของการทำเงินทำงานเขาก็จะหันหลังให้คุณก่อนในช่วงนี้นะครับอาจจะไม่ได้แฮปปี้กันซะทีเดียวนะครับเพราะอย่างที่บอกไพ่เงินขึ้นมานะไพ่เงินประกบอย่างเงี้ยเลยทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยแสดงว่าคนรักนะครับอาจจะหันไปเรื่องทำเงินเรื่องของเงินหรือเปล่าไปอยู่ต่างจังหวัดนะไปพักผ่อนหรือต้องมีเกณฑ์เดินทางนะครับหรือไปทำเงินนะ หรือเขาไปหาใครสักคนอาจจะเป็นแม่เขาก็ได้นะหรืออาจจะเป็นผู้หญิงที่แบบอาจจะเป็นเรื่องของหุ้นส่วนคู่ค้าธุรกิจก็ได้เช่นกันนะครับ ความในรู้สึกในใจคุณในตอนนี้นะครับบอกว่าในช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าในช่วงที่วันที่ 1-15 เนี่ยคุณจะรู้สึกอยากจบนะอยากจบกับปัญหาต่างๆอยากจบกับสิ่งที่มันเรื้อรังมานานหรือคุณอยากจะเลิกนะครับกับคนรัก อยากจบนะหรือคุณรู้สึกคุณไม่สบายใจนะครับรู้สึก แย่กับความรักครั้งนี้นะครับในใจคุณอาจจะรู้สึกอย่างนั้นหรือคุณอาจจะอยากจบอะไรบางอย่างแต่สิ่งที่คุณทำได้อะคือคุณก็รู้สึกกดดันตัวเองนะแล้วคุณก็ไม่แสดงออกนะครับหลายๆครั้งเขาบอกว่าไพ่บอกว่าโอเคนะในช่วงนี้จะรู้สึกอะไรก็แล้วแต่อย่าเพิ่งไปแสดงออกมากนักนะครับพยายามเก็บความรู้สึกไว้นะครับและใช้ความเป็นเหตุเป็นผลให้มากนะครับแต่ไพ่ใบนี้บอกอีกเหมือนกันว่าหลายๆท่านอาจจะมีความรู้สึกว่า คุณเองอาจจะแบบ จะบอกว่ายังไงมันคุณ อยากจะจบความกดดันทุกอย่างอะอยากจะปลดแอกที่คุณแบกมาจังเลยอะไรอย่างเงี้ยหลายคนอาจจะแบบรู้สึกกดดันรู้สึกแบกรับอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าหนัก รู้สึกเป็นความรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันหนักอะคุณอยากจะจบมันคุณอยากจะปลดปล่อยทุกอย่างที่คืออยากจะจบอยากจะปลดแอกอะไรประมาณนั้นนะครับเหมือนคนวันเสาร์เนี่ยจะประมาณเนี่ยนะแล้วคุณมีไพ่ราชินีถือดาบขึ้นมาด้วยอะมันหนักมันเหนื่อยแล้วคุณอยากจะจบมันไปนะครับ ในอนาคตมีไพ่ The World ขึ้นมานะครับนั่นหมายถึงว่า ความสัมพันธ์ในอนาคตอาจจะมีโอกาสที่จะพัฒนาขึ้นหรืออาจจะมีการจบนะ จบในสิ่งที่มัน คาราคาซังนะครับ เนี่ยไพ่อย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นการจบนะครับจบด้วยดีนะหรือการจบพันธะจบปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งของคนวันเสาร์นะครับ คราวนี้อาจจะมีใครสักคนนะครับที่จะอยากจะปกป้องความรักครั้งนี้เหลือเกิน นะครับอยากจะจบอยากจะหวงแหนอยากจะแบบ คืออยากจะจบหรือบางคนอาจจะอยากแบบมีความรู้สึกว่าอยากจะแบบรักษาความสัมพันธ์นั้นไว้ก็ได้นะครับไพ่ใบนี้นะอยากดูแลความสัมพันธ์นะหรือในอีกมุมหนึ่งเป็นไปได้เหมือนกันว่าหลายๆคู่นะครับมีความไม่มั่นใจในเรื่องของความรักครั้งนี้นะครับในอนาคตคุณรู้สึกคุณสั่นคลอนในหัวใจอ่ะเฮ้ยมันใช่ไหมอ่ะ นะคุณรู้สึกคุณไม่มั่นใจลังเลนะครับ ความสัมพันธ์เนี่ยในสรุปแล้วเนี่ยในช่วงนี้ที่ผ่านมาในช่วงเนี่ยนะครับที่ผ่านมาในช่วง 1-15 กุมภาพันธ์ นะครับจะบอกว่าหลายๆท่านนะ มีการขยับขยายนะครับปัญหาต่างๆมันขยายขึ้นนะ ถ้าอะไรที่มันแย่ในใจมันแย่นะครับความรู้สึกในใจคุณมันแย่นะช่วง 1-15 กุมภาพันธ์มันก็จะยิ่งลุกลามไปใหญ่ นะครับแย่ขึ้นไปอีก นะครับเดี๋ยวขอดูภาพเราขึ้นประกอบแป๊บหนึ่ง คราวนี้เนี่ยถามว่าดูจากความ จากไพ่10ใบเนี่ยไพ่ถ้วยไม่ขึ้นเลยอะนะครับ มันไม่ได้บ่งบอกว่าคุณจะมีความรู้สึกว่ารักอะไรขนาดนั้นนะครับมันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่แบบ ไม่มั่นใจรู้สึกว่าเฮ้ยแบบลังเลใจเหมือนกันนะครับแต่ก็ต้องปกป้องห่วงแหนความรักนี้ไว้นะครับหลายๆคนอยากจะจบอะแต่ก็ยังไม่พร้อมนะครับอยากจะจบแล้วเกินแต่แบบว่า ก็ยังกล้าๆกลัวๆนะครับเอ๊ะจะไปต่อไม่ไปต่อดีจะไปต่อแล้วจะเป็นยังไงต่อเอ๊ะถ้าเลิกล่ะเฮ้ยจะเอายังไงดีวะนะครับคนวันเสาร์ นะครับ เขาบอกว่านะไพ่เขาบอกว่าโอเคนะให้ช่วงนี้นะครับ ให้เรียกว่า ปล่อยตัวปล่อยใจนะครับไปจับความรู้สึกนะครับ ที่มันผ่านเข้ามาในความรู้สึกเรานะครับให้มีความเชื่อใจด้วยเหมือนกันนะครับกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะครับ This situation นะครับ is calling for you to have faith นะครับให้มีความมั่นใจและเชื่อใจนะครับไม่ใช่มีความมั่นใจดีกว่าเรียกว่ามีความเชื่อใจมีความศรัทธาในความรักนะครับ Getting to know each other นะครับให้เรียกว่า as you review your innermost นะครับมีอะไรให้พูดกันตรงๆนะครับหรืออาจจะผ่านคนกลางถ้าที่มีปัญหานะครับที่ผ่านมาจะมีปัญหากันคุยกันแล้วทะเลาะกันนะครับต้องหาคนที่ประสานงานกันได้นะครับอาจจะเป็นคนกลางใครสักคนที่ เยียวยาให้คุณทั้งสองฝั่งนั้นได้กลับมาคุยกันอย่างดีนั่นเอง นะครับคราวนี้ ดูจากไพ่ถ้วยอ่ะมันมีไพ่บุคคลขึ้นมาถึง2ใบนะครับแสดงว่าในช่วงนี้นะคนวันเสาร์จะมีคนที่หน้าตาดีทั้ง2คนทั้งเด็กทั้งและทั้งผู้ใหญ่ นะครับเข้ามาคุยกับคุณแต่ยังไม่จริงจังนะครับถ้าคนโสดอ่ะหรือถ้าไม่โสดก็จะมีคนเข้ามาแหละ2คนนะแต่ในใจคุณอยากจบนะครับผมไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะครับไม่รู้จริงว่าเรื่องอะไรแต่ว่าคนวันเสาร์น่าจะอยากจบอะไรสักอย่างแหละกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะครับ คราวนี้มี The World ขึ้นมา2ใบผมมองว่าดูเอ้ยไม่ใช่ครับโทษครับ The World กับ Death ขึ้นมา2ใบเนี่ยหลายๆคนอยากจะจบนะ มีการจบอะไรสักอย่างแต่จบอะไรไม่รู้แหละคุณรอดูแล้วกันนะบางทีปัญหาที่มันไม่ดีหรือเปล่าหรือสุขภาพแฟนหรือเปล่า อาจจะจบแล้วดีขึ้นนะครับแต่ ในช่วง 1-15 เนี่ยจะมีเกณฑ์จบนะจบอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ฉะนั้นทางแก้ปัญหาในช่วงนี้ที่มีอะไรนะครับให้มีความศรัทธาในเรื่องของความรักให้มีการรู้จักที่จะพูดคุยนะครับอย่างตรงไปตรงมาไพ่นี้ได้บอกว่านะครับเป็นตัวของตัวเองเหมือนกันบางครั้งก็ต้องสื่อสารอย่างตรงไปตรงมานะครับบางทีต้องพยายามรู้จักที่จะเก็บอารมณ์บ้างนะครับแล้วรู้จักที่จะพูดสื่อสารทางตรงนะครับประมาณนั้น นะครับ คิดว่าช่วงนี้ยังไม่มีอะไรที่มันเป็นผลกระทบชัดเจนมากนะแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างชัดเจนก็คือเรื่องของการจบนะครับจบอะไรสักอย่างนะครับจากหนึ่งการ complete นะครับอาจจะไม่ใช่จบความสัมพันธ์ก็ได้นะอย่าเพิ่งไปคิดตีโพตีพายในแง่ไม่ดีนะครับอาจจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของเงินเรื่องของปัญหาต่างๆที่ต้องเคลียร์กันนะครับที่จะจบลงไปนะครับก็อย่าเพิ่งคิดมากนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยดูจากไพ่เนี่ยไพ่ใหญ่ขึ้นมาแค่2ใบเท่านั้นนะครับแต่หลายๆอย่างนะครับจะ มีเรื่องของการที่ปัญหาต่างๆมันจะ ลุกลามเคลียร์กันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการทำ action ของคุณนะครับจะทำให้อะไรหลายๆอย่างเนี่ยมัน ลุกลามไปกันใหญ่นะครับคราวนี้เนี่ยผมมองว่าคนวันเสาร์นะลึกๆในใจคุณก็ยังมองหาเส้นทางใหม่ๆให้กับตัวเองอยากจะเยียวยาหัวใจตัวเองอยากจะไปพักผ่อนนะครับช่วงนี้ความรักอยากจะชาร์จ energy นะครับอยากจะพักอยากจะมองหาเส้นทางใหม่ๆคุณยังหวังและคุณยังมีความหวังว่าโชคชะตานั้นจะนำเส้นทางใหม่ๆและดีๆมาให้คุณนั่นเองนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนวันเสาร์ด้วยนะครับอาจจะ สั้นไปหน่อยนะครับไม่รู้จะพูดเรื่องไหนบ้างเหมือนกัน นะครับแต่คิดว่าคุณจะมีการที่อยากจะเริ่มต้นใหม่เหมือนกันนะครับลึกๆในใจนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับจะบอกว่า มันเหมือนกับ ด้วยความเป็นเหตุเป็นผลนะครับมันเหมือนกับความมั่นคงความเป็นเหตุเป็นผลนะครับโทษครับความเป็นเหตุเป็นผลความมั่นคงในใจคุณเนี่ยในช่วงนี้มันจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อ่ะมันแย่ตรรกะบางทีมันพังอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องทำใจนะครับและพยายามที่จะนะครับประคองอารมณ์ประคองความรู้สึกนะครับรู้สึกอย่างไรนะครับก็พยายามนิ่งๆนะครับพยายามแสดงตัวตนอีกแบบหนึ่งนะครับไพ่ทางแก้ปัญหาบอกมาอย่างนี้นะครับและการพูดการ เชื่อใจ กันนะครับก็เป็น keyword สำคัญในการที่จะจัดการปัญหาเรื่องของความรักนะครับในช่วงนี้ได้เช่นกันนะครับ โอเคครับก็ไม่มีอะไรพูดแล้วเดี๋ยวยังไงนะครับก็จะ มาอัปเดตครั้งต่อๆไปนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ